คุณคิดว่ามอญโบราณคือคนอินเดีย หรือมอญคือชาวสยาม วันนี้เรามาไขคำตอบกับรากเหง้าความจริงของกลุ่มชาติพันธุ์สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ส่งต่ออารยธรรมครั้งอดีต และยังคงมีอิทธิพลในไทยถึงทุกวันนี้ มอญโบราณ รากเหง้าชาติพันธุ์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่คนอินเดีย ไม่ใช่ชาวสยาม มอญโบราณคือใคร มอญโบราณเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในแถบลุ่มแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสาละวิน เมียนมา และลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างไทย แม้มีสมมติฐานว่าถิ่นกำเนิดมอญอาจเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตอนใต้ของจีนหรืออินเดีย แต่โดยหลักฐานประวัติศาสตร์และโบราณคดี มอญโบราณเป็นชนชาติพื้นที่ของภูมิภาคสุวรรณภูมิไม่ใช่คนอินเดียโดยเชื้อสาย จุดเด่นของมอญโบราณคือความสามารถในการรับและเผยแพร่อิทธิพลอินเดียด้านศาสนา ภาษา อักษร ศิลปวัฒนธรรม สู่ดินแดนสุวรรณภูมิ บ้านเมืองไทยลาวพม่ากัมพูชา โดยสร้างอารยธรรมของตนเอง เช่น ทวารวดีทางตอนใต้ไทย และสุธรรมวดีทางพม่าตอนล่าง และมอญคือ ชาวสยามหรือไม่ มอญไม่ใช่ชาวสยามในความหมายของกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน แต่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อิสระที่มีภาษาวัฒนธรรมและอัตลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนชาวสยามในอดีต หรือคนไทยปัจจุบัน เป็นการเรียกรวมกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย โดยประกอบไปด้วยหลายชาติพันธุ์ ได้แก่ไทย มอญ เขมร ลาว บางกลุ่มมอญที่อพยพเข้ามาในสยามจึงถือสัญชาติไทย กลายเป็นคนไทยเชื้อสายมอญในสังคมไทย สรุปใจความคือ มอญโบราณไม่ใช่คนอินเดีย แต่เป็นชนพื้นเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มอญไม่ใช่ชาวสยามโดยตรง แต่บางกลุ่มเป็นคนไทยเชื้อสายมอญ มอญมีบทบาทสำคัญในการส่งผ่านอารยธรรมอินเดียสู่ภูมิภาค อัตลักษณ์มอญยังคงปรากฏในศิลปะ ภาษา และวัฒนธรรมไทยปัจจุบัน อยากรู้เรื่องราวแบบนี้อีกใช่ไหม โปรดกดติดตาม WatStory แล้วเดินทางย้อนเวลาไปกับเรา เพื่อค้นหาประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม แต่ยังมีชีวิตอยู่ในทุกวันของเรา ขอบคุณครับ